สวัสดีครับ พบกันในหลายๆวัน <laughs> ช่วงนี้รู้สึกเบื่อเบื่อเบื่อการเมือง <laughs> เพราะว่าฟังข่าวๆจากหลายกระแสจากหลายช่องทาง <laughs> ก็ดูแล้วก้าวไกลถูกดีดไปเป็นฝ่ายค้านแน่นอนนะครับ แน่นอน แน่ยิ่งกว่านอน เหมือนกับข่าวที่ว่ากระเซ็นกระสายมาตั้งแต่ช่วงแรกๆกันเนาะว่าเขามีดีลลับดีลเลิฟ <laughs> ไม่น่าเชื่อ ซึ่งเอ่อตอนแรกก็ ทั้งสายข่าวทั้งสายเอ่อนักวิจารณ์เนาะพวกผู้รู้ต่างๆนะครับ ก็คาดเดากันไปต่างๆนานานะครับ ว่าจะไม่มีทางทิ้งแปดพรรคโดยเฉพาะเพื่อไทยกับก้าวไกลนะครับ บางคนก็บอกมีอยู่คนสองคนเป็นส่วนน้อยนะครับว่ามันมีข่าวมาอย่างนี้ <laughs> ยังไงเขาไม่เอาก้าวไกลแน่ แล้วก็มาวันนี้นะครับ หลังจากเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภา มิถุนากรกฎาเกือบสามเดือนแล้ว ก็เหลืออีกสิบวันก็จะครบสามเดือน ไม่น่าเชื่อนะครับ พรรคที่เลือกตั้งมาชนะเลือกตั้งนะครับ เป็นมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ และก็สามารถรวบรวมเสียงได้เกินครึ่งนึง แต่ไม่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลตามระบอบตามวิถีทางได้นะครับ ก็ก็สุดท้ายก็ <coughs> เป็นไปอย่างที่บางคนเขาบอกมาตั้งแต่แรก ซึ่งผมคนนึงก็ไม่เชื่อนะครับ <laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นจริง คือพรุ่งนี้เนาะ เดี๋ยววันที่สี่ วันที่สามที่สี่ อืม ที่สี่ เรียกว่าลืนมั้ง มันลืนใช่ไหม ครับ ก็รู้เรื่องนะครับ วันที่สี่เขาก็จะทำการโหวตเลือกนายกอีกทีนึง แต่อาจจะไม่ เราจะได้นายก อาจจะไม่ใช่มาจากพรรคเพื่อไทยก็ได้ ก็ อันนี้คาดเดาได้ยาก แต่ที่แน่ๆคือก้าวไกลคงไม่ได้ละ คงจะไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ วันนี้เห็นข่าวเยอะแยะหมดเลยตีข่าว แล้วก็มีเหตุที่หน้าที่ทำการพรรคเพื่อไทยเนาะ ก็ยุ่งวุ่นวายนะครับ ก็คนที่เขาผิดหวังนะครับ ที่เขาเลือกมานะครับ แล้วก็ ก็ไม่เป็นไรก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามวิถีทางของมันเนาะก็รออีกสี่ปีถ้าเกิดว่าหรือว่าอาจจะไม่ถึงอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีประกาศดังๆตามมานะครับ ให้อยู่ในความสงบนะครับก็ พวกเราจะขอเวลาอีกไม่นานนะครับ <laughs> ก็จะอาจจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ลากยาวไปอีกหลายปี เหมือนกับบางท่านที่เขาคาดเดาไว้ก็รอดูต่อไปนะครับประเทศไทยเนาะ ก็ จริงๆไม่อยากให้มีเรื่องราวอะไรมันวุ่นวายเนาะอืมประท้วงหรือว่าอะไรก็โดยสันตินะครับเด็กๆนะครับก็ ก็เป็นห่วงมากนะครับเป็นห่วงคนไทยนะครับเป็นห่วงสังคมไทยนะครับเป็นห่วงประเทศไทยนะครับรักประเทศไทยรักผืนแผ่นดินไทยมากนะครับ <sighs> ไม่น่าเชื่อก็ รอดูกันต่อไปเนาะรอดูผลงานของรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะมีมานะครับก็ ยังไงก็ จะได้ทันเห็นรัฐบาลใหม่นานไหมนะครับ หรือว่าอาจจะได้ยินเสียงประกาศดังๆตามมานะครับซึ่งเป็นอะไรที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วนะครับ เพราะมัน ฉุดรั้ง ประเทศไทยให้หยุดอยู่กับที่นะครับมานานหลายปีนะครับก็อยากให้มันเดินหน้าไปนะครับ ก็เป็นใครก็ได้นะครับแต่อยากให้มันเดินหน้า ผ่าทางตันแล้วในเมื่อมันมันเป็นไปไม่ได้นะครับอย่างที่ทุกคนคาดหวังนะครับก็ยังไงก็ใจช่วยทุกฝ่ายนะครับอยากให้ประเทศไทยมีความสงบสุขนะครับก็วันนี้พูดสั้นๆก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ